บีเกิดอะไรขึ้นทำไม ช่อ พรรณิการ์ถึงจุดชนวนความขัดแย้งทางการเมืองด้วยผ้าพันคอผืนเดียว บีนี่ไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่นแต่มันอาจเป็นการส่งสัญญาณครั้งใหญ่เกี่ยวกับการจับขั้วอำนาจใหม่ เมื่อช่อ พรรณิการ์วานิชแห่งคณะก้าวหน้าเปิดตัวผ้าพันคอลายใหม่สีส้มน้ำเงินสดใสของพรรคประชาชนก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงในโลกออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยที่มักถูกแทนด้วยสีแดงที่มองว่าสีสันนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสมการการเมืองไทย ลองจินตนาการภาพผ้าพันคอสวยๆที่ดูเหมือน จะไม่มีพิษภัยอะไรแต่อาจซ่อนนัยยะทางการเมืองที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ช่อ พรรณิการ์ อดีตสสพรรคอนาคตใหม่ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโปรโมทผ้าพันคอลายใหม่รับลมหนาวพร้อมข้อความว่าส้มเอาจริงผ้าพันคอลายใหม่รับลมหนาวเข้าสู่ฤดูกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ ผูกแบบภูมิใจ ในฐานะผู้สนับสนุนพรรคการเมืองที่โปร่งใสตรงไปตรงมาทำงานไม่เกรงใจใครสไตล์อีส้มมันนักสู้ใครอยากได้ไว้ผูกเก๋ๆช่วงวันหยุด หรือซื้อเป็นของขวัญเชิญซื้อได้ที่อาคารอนาคตใหม่หัวหมาก 12 สำนักงานใหญ่พรรคประชาชนเริ่มขายเย็นนี้ 17.00 ค่ะ เธออธิบายรายละเอียดของผ้าพันคอลเลกชันนี้ว่ามี2ไซส์2ลาย B ผืนเล็กสำหรับสายมินิมอล B สีส้มน้ำเงินสดใสลายกราฟิกพานรัฐธรรมนูญเหมาะสำหรับพันคอคู่กับเสื้อยืดให้ลุคสบายๆหรือจะใส่กับสูทในงานประชุมก็ดูเรียบร้อยไม่ว่าหวังนอกจากนี้ยังสามารถนำไปผูกคอน้องหมาน้องแมวหรือผูกกระเป๋าได้อีกด้วยราคาเบาๆเพียง350 บาท B ผืนใหญ่สายแม็กซิมอน B ส้มตะโกนมองเห็นมาแต่ไกลลายลูกส้มเต็มผืนเหมาะสำหรับโพกหัวคลุมกันแดดกันลมกันหนาวผูกเอวสไตล์เรโทรหรือจะนำไปผูกกระเป๋าใบใหญ่ก็เก๋ไม่เบาราคา500 บาท ช่อยังเสริมอีกว่านอกจากจะได้ผ้าพันคอสวยยังได้ช่วยระดมทุนเตรียมเลือกตั้งด้วยนะคะเป็นการเชิญชวนให้ผู้สนับสนุนร่วมกันสนับสนุนพรรคไปในตัว ในภาพที่โพสต์นั้น ช่อ พรรณิการ์สวมผ้าพันคอสีส้มน้ำเงินสดใสลายพานรัฐธรรมนูญโพสต์ท่าทางหลากหลายทั้งถือแว่นสวมแว่นดำและยิ้มมุมปากอย่างมั่นใจแสดงให้เห็นถึงบุคลิกของผู้นำหญิงที่กล้าแกร่งและพร้อมลุยในสไตล์อีส้มมันนักสู้อย่างแท้จริง บีแต่ตรงนี้แหละที่เรื่องราวมันเริ่มเข้มข้นขึ้นบีโพสต์ดังกล่าวกลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยที่มองว่าการใช้สีส้มและสีน้ำเงินอาจเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่เชื่อมโยงระหว่างพรรคประชาชนสีส้มกับพรรคภูมิใจไทยสีน้ำเงินบางคอมเมนต์ถึงกับระบุสั้นๆว่าส้มน้ำเงินนิจนิรันดร์ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการจับตาความสัมพันธ์ทางการเมืองที่อาจกำลังก่อตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังการเลือกตั้ง ในขณะที่แฟนคลับของพรรคประชาชนออกมาโต้แย้งว่าสีสันของผ้าพันคอเป็นเพียงการออกแบบ ให้สดใสตามฤดูกาลเท่านั้นและไม่มีเจตนาทางการเมืองแอบแฝงแต่คำถามคือเราจะเชื่อใครดี B นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ B การตีความสัญลักษณ์ทางการเมืองมักเป็นเรื่องส่วนตัวและขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนบางคนอาจมองว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญแต่บางคนอาจเชื่อว่าทุกการกระทำของนักการเมืองล้วนมีความหมาย การที่ช่อ พรรณิการ์เลือกใช้สีส้มและสีน้ำเงินในการออกแบบผ้าพันคออาจเป็นเพียงความบังเอิญหรืออาจเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด B แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร B คุณเชื่อว่าผ้าพันคอผืนนี้เป็นเพียงแฟชั่นหรือเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองคุณคิดว่าพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยจะจับมือกันในอนาคตหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์ในช่องคอมเมนต์ได้เลย